คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะพามาดูความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ว่าความรักของชาวกรกฎจะดีดีมากน้อยขนาดไหน จะมีความรักที่อบอุ่นใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายกันเลยค่ะ ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ช่วงนี้คนไหนที่เป็นแฟนกันและคนไหนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ มีโอกาสพูดจาไม่เข้าหูนะคะ มีโอกาสแตกแยกค่ะ พูดจาไม่ลงรอยกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ลิ้นกับฟันค่ะ มีบ้างนะคะสำหรับชีวิตคู่สำหรับคนที่เป็นแฟนกันค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่8เหรียญนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความรักของคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันและคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้คุณคือคู่ที่เหมาะสมกันมากค่ะ คุณที่เป็นคู่ที่เหมาะสมกันในเรื่องของฐานะเป็นในเรื่องของคู่ค่ะ เป็นเรื่องของคู่ที่เข้ากันนะคะค่ะ ถึงจะมีเบาะแว้งกันบ้างลิ้นกัดฟันกันบ้าง แต่คุณคือคู่ที่สมกันมาก แล้วก็สมฐานะกันมากที่สุดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่2ดาบนะคะ เป็นความรักที่ต้อง มีคู่แข่งค่ะ เป็นความรักที่มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ความรักที่สำหรับคนโสดช่วงนี้ก็คือต้องตัดสินใจ ระหวาดระแวง แล้วก็ลังเลค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลังเลค่ะ ความรักของคุณนะคะสำหรับชาวโสดๆค่ะ คำพยากรณ์ความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกัน คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ความรักของคุณอาจจะ มีโอกาสแตกแยก พูดจาไม่เข้าหูกัน ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ ระหองระแหงกันบ้างนะคะ ชีวิตคู่รสชาติของชีวิตคู่ค่ะ ส่วนคน สักพักการใช้ชีวิตคู่ของคุณก็ หนีกันไม่พ้นค่ะ มันเป็นความรักที่ สมบูรณ์แบบ เป็นความรักที่สมหวังนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันแบบสมฐานะกันค่ะ เป็นชีวิตคู่ที่ ดีบ้าง สมกันบ้าง แล้วก็เข้ากันบ้าง มันเป็นการใช้ชีวิตคู่ที่มีรสชาตินะคะสำหรับ คนที่เป็นแฟนกันแล้วก็คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ สำหรับความรักของ คนที่ใช้ชีวิตแบบโสดๆค่ะ ช่วงนี้ต้องมี การตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะมีคู่แข่งเกิดขึ้นค่ะ คุณก็ยังคงลังเลแล้วก็ระหองระแหง ในเรื่องของความรักของคนที่โสดๆอยู่นะคะ คุณยังคงลังเลใจค่ะ พากันมาดูดวง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้คุณยิ้มสู้กับความรักค่ะ ไม่มีเรื่องไหนที่เราจะฟันฝ่าไปไม่ได้นะคะ ความรักก็เช่นกันค่ะ ขอให้คุณยิ้มสู้ ขอให้คุณยอมรับความจริง แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคของความรักไปให้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ